สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้นะคะก็มาเจอกันกับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ห้าเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะก็ ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ช่องสาวอรเลขเด็ดนะคะพี่ๆเพื่อที่จะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางนะคะ ตัวเลขมาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ สำหรับแนวทางเมื่อวานนะคะพี่ๆน้องเอสต้องขออภัยด้วยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวให้เด่นที่ศูนย์กับสองนะคะ ศูนย์ไม่มานะคะเมื่อวานนี้ เสียดายนะคะ จับตัววิ่งรูดผิดนะคะพี่ๆถ้าวิ่งรูดที่สองก็จะมาอยู่นะคะเมื่อวานนี้ แต่น้องแอดให้วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ ไม่มาเมื่อวานนี้ สำหรับสองนะคะ เมื่อวานนี้ถ้าท่านใดนำสองไปรูดวิ่งก็จะเข้าไปในรอบ วี ไอ พี นะคะ สองแปด ก็เสียดายนะคะพี่ๆเนาะ บางทีน้องแอดก็จับตัววิ่งรูดวิ่งผิดนะคะพี่ๆก็ลองคำนวณดูนะคะ ตัวเด่นน้องแอด ถ้าท่านใดไม่ชอบตามน้องแอดนะคะ ก็ ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ วิ่งรูดที่ศูนย์ไม่มาสองมานะคะ สำหรับตารางนะคะ ตารางนี่เข้า รอบเฉพาะกิจหนึ่งแปด มาในตารางนะคะ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดก็มาในตาราง หนึ่งกับเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดนี่มาสองรอบนะคะ พี่ๆดูในตารางปังมากเลยนะคะ แล้วก็มาเข้า สองแปดนะคะ ตารางเนาะ ก็สรุปแล้วเมื่อวานนี้มาแค่เด่นสองนะคะ แล้วก็ตารางเข้านะคะ ส่วนตัววิ่งรูดน้องแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ หลุด เดี๋ยวมารับชมแนวทางวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากคำเตือนนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้เด่นที่ เก้า แล้วก็ หนึ่งนะคะพี่ๆสำหรับแนวทาง หวยฮานอยวันนี้นะคะ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะ น้องแอดให้วิ่งรูดที่เก้านะคะ ส่วนท่านใดไม่ชอบเก้านะคะ ก็เอา หนึ่งนะคะ ไปพิจารณาได้นะคะ วันนี้ก็ขอให้จับตัววิ่งรูดเข้านะคะ ตัวเด่นในตารางนะคะพี่ๆตัวที่ชอบนะคะในสูตรนี้ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าสามนะคะพี่ๆท่านใดชอบก็อย่าลืมนะคะจดไว้แคปไว้นะคะในสูตรนี้ ส่วนไม่ชอบเก้าก็เอาหนึ่งนะคะพี่ๆไปวิ่งไปรูดได้ สำหรับตารางนะคะจะพูดจะวินกันได้นะคะพี่ๆเนาะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ก็ขอให้มานะคะพี่ๆขอให้มาในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะโชคดีสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะเป็นกลุ่มฟรีนะคะพี่ ในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นนะคะลงให้ มีนิเคอิเช้านะคะแล้วก็ห้างเส็ง ไต้หวันจีนนะคะ นอยสตาร์ แล้วก็ ไปถึงรอบบ่ายรอบดึกเลยนะคะดาวโจนส์ มีสิงคโปร์นะคะ หวยหุ้นต่างประเทศนะคะท่านใดสนใจ แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะพี่ ท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะอย่าลืมทักมานะคะเดี๋ยวน้องแอดจะดึงเข้าเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ